แต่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 สโลน วันนี้เราจะกิน กุ้งอบ กุ้งอบอะไรอะลูก
กุ้งแช่น้ำปลา
<laughs> กุ้งแช่น้ำปลา
อ่ะ
ต้องทำยังไงแป๊บหนึ่งถือไว้แป๊บ ไหน
อืมอ่ะแม่ตักซอสใส่ จะป้อน ตักซอส
เธอลองชิมดูก่อน
เอ้ยแม่ให้ชิมก่อน เอาเอาเอา ใครจะกินด้วยเลียอย่างเงี้ย เออเร็วๆตักซอสใส่ อ่าประมาณนี้
จิ้มมันหวานเว้ยไม่ชอบ
เอามันหวานเหรอ
หวานนิด
อืม
ๆฉันไม่อยากกินแล้วอ่ะ
ก็ลองกินดู เอาเร็วครั้งเดียวพอละ
อุ๊ย หวาน กินก่อน เป็นไง โอเคเหรอ
อืม เสร็จจบมันก็ไม่ต่างอะไรจากหมูอะ
อันนี้กุ้งแช่น้ำปลาหรือกุ้งอะไรวะ
ก็อร่อย
อืมแกนด้วย ลองกินกุ้งแบบสดๆครั้งแรก ท้องเสียเปล่าวะ
มันไม่เสียเดี๋ยวแม่จะกินยัง มาอาจจะคาวก็ได้นะ อันนี้คือพวกเรากินครั้งแรกนะครับ นิดนึงก่อนกัดนิดนึง
อุ้ยไม่เอาดีกว่ามั้ง
เอาเอากลัวอีก
เอาเธอ
เอาเอา
ขอแค่แบบ
อ่านิดนึง ลองชิมดูก่อน
ลองชิมแค่นี้พอก่อนนะคะทุกคน
อร่อย
มันไม่มีผักอะ
นะอ่ะนี่ไง อ่า
ยังไงเขาให้มาผัก <laughs> เอาถือแป๊บนึงเอาเด็ดเด็ดผักนี้ใส่อันนี้หน่อย
อะไร อืม อ๋อ เป็นไง
เค็มอย่างเดียว
มันเข้มเหรอรู้ว่าเรากินนี้แล้วมัน
มันรสชาติ อะไรมัน
กุ้งมากุ้งมาไม่มีรสชาติหรอก
คือ ไม่ชอบอ่ะ
เอ้ยจะลองกินเปล่าๆเหรอ
หมายถึงลองกินเปล่าๆไม่ต้องใส่อะไร
ใช่ลอง
ไม่ใส่ หอมแดงทอด เป็นไง
ผมกินได้
น้องอะอยากกินอยู่แล้ว แต่ถ้าเอาไปลวก ชอบ
ก็กินลวกแบบทุกวัน
อ่ะกินเปล่าๆแล้วมันเป็นยังไงคาวไหม ไม่คาวกินได้
ไม่ข่าว เพราะว่าน่าจะแช่มา
กุ้งดีอยู่นะกุ้งดี
กุ้งอร่อยนะ
เอาจิ้มเลย เขาว่าต้องใส่
ทำไมหลายคนชอบกินเนี่ย
เธอไม่ชอบเหรอ น้องไม่ชอบเหรอ
ไม่ต้องกินด้วยเลยมันซ่า
อ๋อ
ๆกระเทียมเอาไม่รู้
หอม
อ้าว
หอมแดง
แล้วทำไมเธอหน้ามองอ่ะ
กับกระเทียม ก็ทำไมถึงกินไม่เอาไม่ชอบมันคือไม่อร่อยเลย
อ่ะนิดนึงนิดเดียวนิดเดียว
มัน
เร็ว
ไม่เอาพอละ
เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ย ไม่ลองกินก็ไม่รู้
ก็ลองแล้วไงคือไม่ชอบ
ก็ไม่ลองเปล่าๆอ้าวเผื่อแบบชอบเปล่าๆไง
คนเรามันชอบไม่เหมือนกันเปล่าวะ ไม่เอาอะเอาไปลวกก่อน
อืม
กินสาระแหน่
เพราะเป็นคนสารแหน่ คนนี้
เราจะไปซื้อ
เอาไปซื้ออะไร
เมม ไปด้วยกันไหม
ไม่ไป
ไปด้วยกันเหอะ
ไม่
ไปช่วยเลิกหน่อย
ไม่ ขนาดเมมยังต้องช่วยเรื่องแม่ก็บอกเขาว่าขอ125
เออ พอ125
เออ254
ฮะ154
มันมีหลายอย่างเลยแล้วแต่ราคามาแม่ไปเลือกดู
โอเค bye bye ทุกคน เอา bye bye อ้วน อร่อยไหม ไปกินใหม่